แค่คุณก็มาสร้างความเพราะและคุณพุ่มพวงดวงจันทร์เสียงที่ถวายกันแล้วนั้นนะครับเป็นระยะเวลาจากเดิน
32 ปี
ปีพี่น้องที่เกิด
พุ่มพวงดวงจันทร์ ดวงจันทร์ที่ไม่เคยหลับไหล จากดวงใจของคนลูกทุ่ง ถึงแม้วันเวลาจะผันเปลี่ยน หมุนเวียนไปถึง 32 ปี แต่ทุกห้วงดวงใจ คนที่รักเพลงลูกทุ่ง ยังตราตรึงเอาไว้เสมอว่า พุ่มพวงดวงจันทร์ คือราชินี ที่อยู่กลางดวงใจ ของคนลูกทุ่งเสมอไป ท่านผู้ชมท่านผู้ทรงเกียรติที่เคารพ คณะกรรมการผู้จัดงาน วัดทับกระดาน ขอกราบขอบพระคุณ ทุกท่าน ที่ยังมาร่วมงานในทุกปี ในปีนี้ คณะกรรมการของทางวัดเราจัดสรร เพื่อให้แฟนเพลงของพุ่มพวงดวงจันทร์ ได้ซึมซับบทเพลงลูกทุ่ง และยังตราตรึงทุกงานเพลง ของราชินีที่อยู่กลางดวงใจ ของคนลูกทุ่งเสมอไปณโอกาสต่อจากนี้ ชูมืออันสูงเกียรติของทุกท่านพบและสัมผัสบรรยากาศความบันเทิง จากงานรำลึกครบรอบ 32 ปี ราชินีลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ ได้ณบัดนี้เชิญครับ สร้างสรรค์ความสุขด้านหน้าเวทีโดยคณะกรรมการของวัดทับกระดาน นำโดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าว่า ท่านด็อกเตอร์ประสงค์คุณากโร คณะกรรมการไวยาวัจกร ของทางวัดทับกระดานและครอบครัว พุ่มพวงดวงจันทร์ ให้เสียงภาษาไทยไร้ขีดจำกัดโดยทีมงานมันนี่แบนด์ท่านกำนันหนุ่มอ่างทอง ให้เสียงภาษาไทยไร้ขีดจำกัด เวทีแสงสีเสียง บรรเลงสดๆด้านหน้าเวทีโดยทีมงาน อาจารย์กบไหม มนตี้ ความพร้อมเพรียงด้านหน้าเวทีจากน้องๆแดนเซอร์สาวสวยที่เดินทางมาช่วยพี่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ครับทีมงานดาหวันแดน และทีมงาน นกสารยาสตาร์แดน ท่านสามารถติดตามไลฟ์สด ได้ที่ แฟนเพจโชว์ศิลป์แผ่นดินสยามครับ พิติกวิดีโอถ่ายทอดสดให้ท่านชมทางบ้านช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แชร์ออกไปเยอะๆครับ ใครที่เดินทางมาร่วมบุญในค่ำคืนนี้และทุกๆคืนครับขอให้บุญบารมีของพี่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์โดนบันดาลทุกท่าน มีความสุขความเจริญทุกท่านครับ
แฟนจ๋า ไม่ต้องเป็นห่วงอารักพุ่มพวงแล้วจะสบายแฟนจ๋า ไม่ต้องเป็นห่วงอารักพุ่มพวงแล้วจะสบาย จะ เพลงให้แฟนฟังเพลงไทยเพลงดังทุกพวงก็ร้องได้ แฟนจ๋าเข้ามาใกล้ๆแฟนจ๋าเข้ามาใกล้ๆจะบอกอะไรเข้ามาใกล้ๆพุ่มพวง พวงละนี้ยังเป็นโสดอย่าเชื่อใครจน ว่ามีคู่ควง คนสวยเป็นของธรรมดาจะไปจะมาก็มีแต่คนเป็นห่วง ดูหน้าตาก็คำคมดูหน้าตาก็คำคมไม่เคยหลอกผู้ใครใครๆทำตัว ขอบคุณแฟนๆทั้งหลายทั้งหญิงและชายเจ้าของมาลัยทุกคน น้ำใจ ของแฟนๆอยากที่จะตอบแทนในของมีค่าทั้งปวง ซาบซึ้งในความเมตตา ซาบซึ้งในความเมตตา แฟนจ้าแฟนจ้าที่กรุณาพุ่มพวง แฟนจ้า ที่ยังเป็นห่วงถ้ารักพุ่มพวงและซึ้งในน้ำใจ แฟนจ้า ที่ยังเป็นห่วงถ้ารักพุ่มพวงและซึ้งในน้ำใจ จะร้องเพลงให้แฟนฟังหากแฟนยังให้กำลังแรงใจ อย่าทิ้งพุ่มพวงไว้ก่อน อย่าทิ้งพุ่มพวงไว้ก่อนยามหลับยามนอนคิดถึงพุ่มพวงบ้าง ใจ พวงละนี้ยังเป็นโสดอย่าเชื่อใครจนว่ามีคู่ควง คนสวยเป็นของธรรมดาจะไปจะมาก็มีแต่คนเป็นห่วง ดูหน้าตาก็คำคม ดูหน้าตาก็คำคมไม่เคยหลอกต้มให้ใครๆซ้ำซ้อน ขอบคุณแฟนๆทั้งหลายทั้งหญิงและชายเจ้าของมาลัยทุกคน น้ำใจ ของแฟนๆอยากที่จะตอบแทนในของมีค่าทั้งปวง ซาบซึ้งในความเมตตา ซาบซึ้งในความเมตตาแฟนเจ้าแฟนจ๋าที่กรุณาพุ่มพวง แฟนจ๋าที่ยังเป็นห่วงถ้ารักพุ่มพวงและซึ้งในน้ำใจ แฟนจ๋าที่ยังเป็นห่วงถ้ารักพุ่มพวงและซึ้งในน้ำใจ จะร้องเพลงให้แฟนฟังหากแฟนยังให้กำลังแรงใจ อย่าทิ้งพุ่มพวงไว้ก่ น อย่าทิ้งพุ่มพวงไว้ก่อนยามหลับยามนอนคิดถึงพุ่มพวงบ้างเป็นไร
พี่น้องท่านใดใครอยากดูอยากลองอยากกิน
สวัสดีครับ ท่านผู้ชมชาวจังหวัดสุพรรณบุรี และสวัสดีพี่น้อง ที่กำลังชมถ่ายทอดสด งานที่ยิ่งใหญ่ 32 ปี ของราชินีเพลงเมืองสุพรรณบุรีพุ่มพวงดวงจันทร์ณ วัดทับกระดานแห่งนี้ วันนี้เป็นคืนแรกและงานเราจะมีต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ 16 นะครับขอบพระคุณสื่อมวลชนทุกช่องนะมาจากหลายๆช่องก็ดีนะขอบคุณไม่ตัวถึงอย่างไรก็ต้องขออภัยขอบคุณมหานครออนทีวีแพร่ภาพไปทั่วโลกและขอบคุณพี่ป้าน้าอาพี่น้องซึ่งในขณะนี้กำลังมุ่งหน้าเดินทางมายังวัดทับกระดานสุพรรณบุรีและในขณะนี้ คอนเสิร์ตเราเริ่มแล้วนะครับท่านทั้งหลายขอบคุณไปยังพระเดชพระคุณหลวงพ่อ และคณะกรรมการทางวัดตลอดจน ท่านกำนัน และตลอดจนสวัสดิ์เค นะผู้ดูแลพื้นที่คณะกรรมการและเจ้าหน้าที่ ผู้ดูแลความเรียบร้อยของงานวัดทับกระดานทุกๆปี ก็ผมนายธีรศักดิ์นามเพชร พิธีกรของพุ่มพวงดวงจันทร์จะทำหน้าที่ตรงนี้แล้วเดี๋ยวจะมีเพื่อนพิธีกรผมหลายๆท่านจะทยอยออกมาเพื่อได้พบปะพี่ป้าน้าอานะครับ เมื่อครู่นี้เป็นการโชว์ความพร้อมเพรียงจากทางด้านทีมงานนักดนตรีโดยอาจารย์กบ ซึ่งเป็นนักดนตรีของพุ่มพวงดวงจันทร์ และก็ขอบคุณไปยังแดนเซอร์ สาวๆสวยๆควบคุมดูแลและนำมาโดยดาวน้อยซอยบุผาขอบพระคุณนะครับ